สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต สอง จัดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่า โรงเรียนส่วนใหญ่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำกว่ามาตรฐานระดับชาติ และมีแนวโน้มลดลง จึงได้กำหนดนโยบายการดำเนินงานยกระดับและพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยสนับสนุนให้ทุกโรงเรียนในสังกัดดำเนินการบริหารจัดการและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพให้ได้มาตรฐาน และเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วย สี่ ประสาน หก งานมิติคุณภาพ ดำเนินงานขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กระบวนการดำเนินงาน สี่ ประสาน หก งานมิติคุณภาพประกอบด้วย ขั้นวางแผน หนึ่ง ศึกษาสภาพและปัญหาการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอง จัดทำแนวทางการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการและด้านการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ หก มิติคุณภาพ สาม จัดทำคู่มือ หก มิติคุณภาพสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาและครู ประกอบด้วย สามจุดหนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ หก มิติคุณภาพดังนี้ หนึ่ง บริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษาสู่การปฏิบัติ สอง บริหารจัดการด้านการจัดการเรียนรู้ สาม บริหารจัดการด้านสื่อ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ สี่ บริหารจัดการด้านการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ห้า บริหารจัดการด้านการนิเทศภายใน หก บริหารจัดการด้านการวิจัยการศึกษา สามจุดสอง ด้านการจัดการเรียนรู้ หก มิติคุณภาพดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรสถานศึกษาสู่การปฏิบัติในชั้นเรียน สอง การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนปฏิบัติจริง สาม การใช้สื่อ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่นำเทคโนโลยีมาพัฒนาผู้เรียน สี่ การวัดผลและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ตามสภาพจริง ห้า การใช้จิตวิทยาการศึกษา หก การใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ขั้นปฏิบัติ หนึ่ง สร้างความเข้าใจการนำ หก มิติคุณภาพสู่การปฏิบัติให้กับผู้บริหารสถานศึกษาและครู สอง ส่งเสริมสนับสนุนการนำ หก มิติคุณภาพสู่การปฏิบัติให้กับผู้บริหารสถานศึกษาและครู สาม มอบหมายศึกษานิเทศ นิเทศติดตามการดำเนินงาน ขั้นตรวจสอบ หนึ่ง กำกับติดตามการดำเนินงาน สอง ประเมินพฤติกรรมการดำเนินงานผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอน สาม ประเมินความพึงพอใจ ขั้นปรับปรุงแก้ไข หนึ่ง กิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สอง สะท้อนผลสู่สถานศึกษา ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ผู้บริหารตระหนักในความสำคัญการพัฒนาคุณภาพงานวิชาการ มีความพยายามยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์ได้ตามบริบทของสถานศึกษา สอง ครูผู้สอนมีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในความสำคัญที่จะต้องพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่สูงขึ้น สาม ครูผู้สอนมีความสามารถในการวิเคราะห์หลักสูตรสู่ห้องเรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ จิตวิทยาการศึกษา พัฒนาสื่อการเรียนรู้และการวัดผลการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพด้านผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น สี่ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู มีความพึงพอใจต่อการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วย หก มิติคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต สอง มุ่งพัฒนาการศึกษาเพื่อเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างสะสมพลังของชาติ เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีทุนทางสังคมที่แข็งแกร่ง มีคุณภาพดี เป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล โดยที่นโยบาย หก มิติคุณภาพ มุ่งเน้นการพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ จิตวิทยาการเรียนรู้ การนิเทศภายใน และการวิจัยการศึกษา เป็นเครื่องมือสำคัญเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรม